สวัสดีครับอยู่ต้องคิวแสนดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่านกันด้วยครับ รถเกี่ยวตายันจมครับ คันเล็กครับจมครับ ขึ้นขึ้นพือไม่ได้ครับขึ้นไป ไปสายข้าวไม่ได้ครับพือตูงครับ ต้องเอาจอบมาขุดครับ งานเข้าอีกแล้วครับ เอฟ ซี ทุกคน งานเข้าอีกแล้ว นี่ครับ งานเข้าอีกแล้วเอียงเอียงข้างหนึ่งนะครับ ปากตึงดินนะครับ นี่ครับ งานเข้าอีกแล้วพี่น้อง เอียงข้างหนึ่งเลย ตูดโด่งเลยครับตูดตูดโด่งเลยครับ ตายันไปอันไปเอาน้ำมันอยู่ครับตายันครับไปเอาน้ำมันอยู่ จอดรถเกี่ยวอยู่นี่ครับขึ้นพือไม่ได้ครับ พือสูงมากครับพือ ขาเดินไม่ได้ข้างหนึ่งครับ ขารถเกี่ยวครับ เดินไม่ได้ข้างหนึ่ง นี่ครับ ติดต้นเดาเลยครับ นี่ติดต้นเดาเลยครับ นี่ครับติดต้นเดาเลย งานเข้าอีกแล้วตายัน ต่อเลื่อนพัฒนางานเข้า ตูดที่ฟ้าเลยครับตูดครับตูดรถเกี่ยวครับ นี่ครับ เอียงข้างหนึ่งเลยครับ โอ้ ปากถึงน้ำเลยครับปากครับนี่ครับ เอียงข้างหนึ่งครับ อันนี้เป็น เจ้ากูดได้น้ำไหลครับ ก้าวได้ครึ่งอุ้มครับขึ้นไม่ไหวครับ ล้อล็อกก่อนครับล้อข้างหนึ่งล็อก ฟางเข้าไปอุดตันไว้ครับก็ ทำให้ใบแตกเดินไม่ได้ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ งานเข้าอีกแล้วครับงานเข้าอีกแล้ว เกี่ยวของ เกี่ยวของน้าแป๊กเสร็จแล้วครับ จะขึ้นไปไต่ข้าวครับขึ้นไม่ได้ครับ ติดกิดติดพืออยู่ครับ นี่ครับขับโหดมากเลยครับไต่ยังครับดูครับ ปากตึงดินเลยครับปาก เอียงข้างหนึ่งเลยครับ นี่ครับ จุดจัดไหมครับ มอเตอร์ไม่เป็นไรครับมอเตอร์ด้านล่างของใบแตกไม่เป็นไรครับ ฟางมันไปอุดตัน ข้างๆใบแตกครับมัน ไอ้ข้างหนึ่งมันเดินไม่ได้ครับ เดินได้ข้างเดียวครับ นี่ครับ จมลึกเหมือนกันครับ นี่ได้จอดเด็ดจอดเด็ดเลยครับ ได้จอดเด็ดไหมครับ นี่ครับ ถึงกันนี้เลยครับ อืมถึงเครื่องเลยครับนี่ครับ สุดจัดไหมครับ คอถึงดินนะครับนี่ครับ ถึงน้ำเลยครับ นี่สุดจัดไหมครับ ขึ้นปืนไหมครับปืนมันสูงครับดูครับ น้ำก็ขังนี่ด้วยครับ ก็ตามให้รถเกี่ยวขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวไปดูไกลๆครับ แป๊บนึงครับ นี่ใกล้ๆเป็นตรงนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นสภาพแบบนี้ครับขึ้นมาเป็นสภาพนี้เลยครับ นี่ครับน้ำเต็มบึ๊บครับนี่ครับ ไม่มีใครเปิดน้ำครับดูน้ำเต็มบึ๊บครับ ตามให้รถตามให้รถเกี่ยวคันเล็กลื่นได้ครับขึ้นปืนไม่ไหวครับให้มันลื่นได้ใบแตกมันลื่นครับฟรีข้างหนึ่งครับขึ้นไม่ได้ครับ น้ำมันนี้ต้อง ต้องตูมน้ำออกครับไม่ตูมน้ำออกไม่ได้ครับ ต้องตูมน้ำออกอย่างเดียวครับ ไม่ตูมน้ำ รถเกี่ยวก็จะเป็นแบบนี้ครับ เอียงข้างหนึ่งครับ ขึ้นไม่ได้ใบแตกฟรี เป็นสาเหตุครับใบแตกฟรี เดินได้ข้างหนึ่ง มันมันไม่เดินเป็นคู่ครับมันเดินข้างเดียวครับ คอยดูคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ ผมต้องลาไปก่อนครับ ต้องเอาจอบมากดปือครับรถจะขึ้นได้ครับ ไม่เอาจอบกดปือมันก็ ขึ้นไม่ได้ครับรถเกี่ยว ตบตบเฮเลยครับรถเกี่ยว ต่อเลินปัญหาตบเฮเลย เอาก็ดูคลิปหน้าครับผมไม่มีอะไรมากครับ มาไต่ เอฟ ซี ดูครับ ไต่รถเกี่ยว ให้ดู ผมต้องลาไปก่อนครับไม่มีอะไรมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม คราวหน้ามีคลิปอะไรผมก็ไต่ ไต่คลิปให้ เอฟ ซี ดูครับ ผมต้องลาไปก่อนครับ กดเยี่ยมกดกระดิ่งติดตาม ผมต่อไปครับ ผมต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับกด subscribe ให้ผมด้วย